Cloze test ข้อนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราพิจารณาจาก choice เนี่ย เราจะรู้เลยว่าเขาถามเรื่อง verb ทีนี้เนี่ยการพิจารณาเรื่อง verb นะคะ นอกจากการดูในเรื่องของ subject นะคะ แล้วก็เรื่องของคำบอกเวลาแล้วเนี่ย เราสามารถดู keyword รอบข้างได้ ซึ่งข้อนี้นะคะ วิธีการเนี่ยเราก็ดู keyword เลยว่าเราเจออะไรไหม ดังนั้นนะคะ นักเรียนทุกคนนะคะที่เรียนกับ teacher รับรองจำข้อนี้ได้แน่ ๆ นะคะ ก็คือเราเจอคำว่า nor อยู่ในประโยค ซึ่งโดยปกตินะคะ ถ้าเกิดว่าเราเจอ nor ในประโยคเนี่ย มันจะต้องมีโครงสร้างตามที่ภาษาอังกฤษเขากำหนดไว้นะคะ นั่นก็คือ ข้างหน้า nor นะคะ จะเป็น subject บวก verb ซึ่งต้องเป็น subject บวก verb ที่เป็นประโยคปฏิเสธนะคะ มี doesn't มี don't มี isn't อะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ตามด้วย nor นะคะ แล้วก็หลัง nor เนี่ยนะคะ จะต้องตามด้วย verb ช่วย แล้วก็ subject แล้วก็ verb แท้ ตามนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น verb to be ได้ไหม teacher verb to be ก็เป็นหนึ่งใน verb ช่วยเช่นเดียวกัน ซึ่งบางครั้งเนี่ย verb to be สามารถทำหน้าที่เปรียบเสมือนเป็น verb แท้ได้ ถูกไหมอ่ะ เราก็จะใช้สูตรตัวนี้ได้ค่ะ ก็คือ verb to be แล้วก็ตามด้วย subject แบบนี้ก็ได้ ดังนั้นเนี่ยให้เราลองสังเกตดูจาก choice เลยนะคะว่า choice ไหนที่ไม่เป็นไปตามสูตรที่ teacher เขียนให้ เราก็ตัดทิ้งได้เลย ตัดข้อ A แน่นอนนะคะ เพราะว่าไม่อยู่ในสูตร อ่ะ ทีนี้ข้อ B ค่ะ did he come ก็เป็นไปตามสูตรนะ ถูกไหมเราก็ข้ามไปก่อน แล้วก็ตัดข้อ C cat แล้วก็ D dog เพราะว่าไม่เป็นไปตามสูตรนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยข้อนี้ตอบได้ง่าย ๆเลยนะคะว่าเราจะต้องตอบข้อ B boy เพราะเป็นไปตามสูตรที่บอกว่าหลัง nor จะต้องตามด้วย verb ช่วย ตามด้วย subject แล้วก็ตามด้วย verb แท้ค่ะ